สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะเอาวันนี้มาโชว์ผลงานของลูกศิษย์กัน นี่เก่งไหมเก่งไหมเก่งไหมนี่แค่วันแรกเลยนะนี่แค่วันแรกเก่งขนาดนี้เลยนะคะอันนี้แป้งสดของเรานะคะ อันนี้น้องเขามาเรียนเนาะตวัดให้ดูทีจอไปข้างหน้า หมุนเข้าหาตัวโอเค แบบนี้เลยเก่งมากลูกเก่งมากนี่แป้งสดนะคะ มาจากไหนนะลูก
มาจากศาลายาค่ะ
มาจากศาลายาเนาะจะมาเรียนเป็นอาชีพไปนะวันนี้ก็สั่งเตามาด้วยนะคะใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ เตาสีลุมของเรานะคะปรับคุมไฟง่ายนะคะ ใช้ไฟนิดเดียวนะคะ สั่งแล้ววันนี้ครูก็เผาเบ้าเนาะพร้อมกับมารับมาเรียนวันนี้คุณแม่พามานะคะให้สัมภาษณ์คุณแม่หน่อยอยากให้ลูกมีอาชีพติดตัวเนาะ
ค่ะ
พาลูกสาวมานะคะ
คุณแม่ก็เผื่อเอาไว้ใช้ยามแก่ <chuckles>
<laughs> เป็นไงคะขนมอร่อยไหม
เออ อร่อยมากค่ะ สูตรแป้งอร่อยมากเลย กรอบ
กรอบนอกนุ่มในเนาะ
ใช่เนี่ย
กรอบนอกนุ่มในนะคะ สวยถูกใจเนาะ
สวยค่ะ
กำไรดีด้วยนะต้นทุนก็ คำนวณกันแล้วก็ไม่3 บาทเนาะ
ค่ะ
แป้งบาทหนึ่งครีม50 สตางค์
ต้องขอชมค่ะ สอนเข้าใจง่ายมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะเน้นทุกอย่างเนาะ
เน้นทุกวิธีค่ะ ใช่ๆ
เหมือนกับทำขายจริงเลยนะคะนี่นะคะเนี่ยอันนี้ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างอีเราไปฝึกแป๊บเดียวก็เก่งนะอันนี้แป้งสดเนาะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้วันแรกได้ขนาดนี้ก็
มาละ มาได้ขนาดนี้ก็ได้แล้วนะคะขายได้แล้วนี่นะคะ
ค่ะ
อันนี้แป้งสดนะอันนี้แป้งสดของเราเนี่ยค่ะ
ต้องซ้อมมืออีกสัก้วัน
ตองซ้อมอีกสักหน่อยหนึ่งนะซ้อมมืออีกนิดนึงแป้งหมักเราก็เรียนไปแล้วเนาะแป้งหมักเราก็เวลามันเย็นแล้วมันก็จะนิ่มๆๆๆทั้งชิ้นอย่างนี้เลยนะคะ
<chuckles> เออ ค่ะ
ฝากถึง คนที่อยากมาเรียนหน่อยสิคะจะได้มีอาชีพกันเนาะ
ค่ะ ก็ เชิญเพื่อน ๆ นะคะ ที่ว่าอยากมีอาชีพ ที่ว่ามันค่ะ
ติดตัวเนาะ
ติดตัวแล้วก็ไม่ยากอะค่ะ เข้าใจง่ายค่ะ
เนี่ยไม่แพงด้วย
ไม่แพงค่ะ
<laughs> แล้วก็กำไรดี
คุ้ม ค่ะๆคุ้มค่ะ
คุ้มกำไรดี คุ้มแล้วก็เป็นขนมที่
อาชีพติดตัวเราตลอด คือ
ใช่
ดิฉันก็
ให้ลูกให้หลานเนาะ
ติดตามเพจมานานแล้ว ก็คือแบบหาโอกาสที่จะให้พาเด็ก
เอาโอกาสได้มาได้นะพาเด็กๆมาเรียนลูกก็จะได้มีอาชีพเนาะ
ๆมาเรียน ค่ะ เผื่อ เราก็อาศัยเขาไว้ อีกหน่อยเขาอาจจะ เราให้เขาเลี้ยงดูบ้าง แต่ก็ <chuckles>
ใช่ใช่ <laughs> สร้างอาชีพให้เขาเนาะอาชีพที่ติดตัวเราแล้วมันไปไหน
ใช่ๆ ใช่ใช่ค่ะใช่
สืบทอดได้ถึงลูกถึงหลานนะคะนี่ควักออกมาใหญ่เลยควักออกมาใหญ่เลยนี่นะคะอุ้ยระดับนี้ขายได้แล้วนี่
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ สวยๆอันนี้รอบ 2 สวยแล้วค่ะครู
นะโอ้สวยสวยดีไหมขอบสูง
<chuckles>
<laughs> ระดับนี้ขายได้เลยนะคะแต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วก็ มีอะไรก็ทักเข้ามาเนาะมาเรียนเพิ่มได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะเสียแค่ค่าแป้งเนาะ
ค่ะ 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 ยินดีแนะนำค่ะ
สนใจ วันนี้แนะนำเนาะขอบคุณมากนะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ